สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับตัว Official Trailer ซีรีส์เรื่องใหม่จาก GMMTV นะครับกับ Melody of Secrets นะฮะความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบครับ ก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเนาะของ ฟอร์ดบุ๊กเนาะที่โอ้โหจะบอกว่าน่าจับตามอง ทีเดียวเพราะว่า ก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นฟอร์ดบุ๊กในบทบาทที่ character ที่หลากหลายเนาะแล้วก็ก็จะมีทั้ง comedy เอยมีแบบเป็นดราม่าเอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นการพัฒนาฝีมือของสองคนนี้ขึ้นเรื่อยๆเนาะพอได้เห็นว่าโอเคมี pilot เรื่องนี้แล้วเป็นฟอร์ดบุ๊ก แล้วก็ เป็นทีม production ของ Snap 25 ใช่ป่ะแล้วก็ผู้กำกับเป็นคุณต้นตะวัน เรื่องนี้จะแบบมีคุณอริสาด้วยนะครับก็ น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าด้วยการวิธีการเล่าเรื่องของผู้กำกับเนี่ยสองคนนี้เนาะแล้วก็ทีม Snap เนี่ยก็ ที่ผ่านผลงานแต่ละเรื่องที่ผ่านมาก็คือ เล่าเรื่องสนุกมากนะทุกคนแล้วก็เลยแบบว่าโอเคพอฟอร์ดบุ๊กมาอยู่ร่วมงานกับทีมนี้มันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ด้วยจากการได้ดู pilot มาก็คือพล็อตก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว Official Trailer กันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อนะครับสำหรับใครที่อยากจะรับชมOfficial Trailer ตัวนี้ก็ไปดูกันได้ทางช่อง YouTube ของ GMMTV Official นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปดู reaction กันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะหรือถ้าใครอยากจะ support นะครับก็ส่งเป็น Super Thanks มาได้นะฮะหรือจะสมัครมาเป็นสมาชิกช่องก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูMelody of Secret นะฮะ ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบกันเลยดีกว่าครับ
คุณเคยฝันแบบเดิมซ้ำๆไหม ฝันถึงใครบางคน ที่เป็นรักแรก ผมเจอเขาในฤดูหนาวที่อบอุ่นที่สุด
ฤดูหนาวที่อบอุ่นที่สุด
Recurring Dreams อาการฝันซ้ำๆ เพลงพอจะบอกหมอได้ไหม ว่าก่อนที่เพลงจะฝันแบบนี้
เพลง
เพลงทำอะไรอยู่ หรือว่าไปเจออะไรมา
ใช่ มีบางอย่างกระตุ้นความทรงจำของผม
กลับมาแล้วเหรอบทเพลง เราเจอกันได้ไหม
มึงบ้าปะเนี่ย กับคนที่มึงไม่รู้จักด้วยซ้ำ
เฮ้ย
ผมแทนคุณ คนรักของคุณไง
คนรักของผมเหรอ ผมจำไม่ได้
ตำรวจเจอศพอีกหนึ่งศพที่ถูกฆ่าแบบเดียวกัน
เหยื่อ2รายที่ถูกพบในกระเป๋าเดินทาง คดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะ
แปลว่าคุณรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าฆาตกรเป็นใคร นี่คุณตำรวจสงสัยผมเหรอครับ
ภาษากายปกติมีความกังวลอยู่บ้าง
อ๋อเป็นตำรวจ
แต่อยู่ในระดับปกติ คุณอ่านภาษากายผม
คุณอาจจะอยากปกป้องเขาเพราะว่า เรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
แผนมันคืออะไรวะ
กูก็จะทำให้เขาไว้ใจ แล้วก็ล้วงความลับจากเขาไง เพิ่งรู้ว่าแทนคุณแพ้ถั่วนิดหน่อย กินแล้วจะอ้วก สูตรบ้านผมต้องกินชาพร้อมคุกกี้ครับ
ก็คือสมุดบันทึกของเขา
ผมก็เพิ่งได้ค้นพบชีวิตใหม่หลังจากได้เจอคุณนะ
กูจะหาคำตอบให้มึงเองว่าแม่งเข้ามาทำดีกับมึงเพราะอะไร
กูมีอะไรให้เขาหลอกใช้วะ แล้วตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวด้วยซ้ำที่คอยปกป้องกู แล้วก็ช่วยกูตามหาเรื่องความทรงจำ
พี่รู้ดีว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่ และพี่ก็รักเพลงจริง
แล้วเธอคือแทนคุณหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
นี่ผม แทนคุณ คนรักของคุณ อย่าทิ้งผมไปไหนอีกนะ
คุณพระ
เขาคือเมโลดี้ตัวสุดท้าย ที่ทำให้ผมกลายเป็นบทเพลง
ติดตามชม ความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบ Melody of Secrets ทุกวันศุกร์เริ่มตอนแรก
วันศุกร์
5 ธันวาคมนี้
5 ธันวา
เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 และเวลา 4 ทุ่มครึ่งทาง
ครับก็จบไปนะครับสำหรับตัว Official Trailer นะครับ Melody of Secrets นะครับความลับในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบนะครับก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งซึ่งชื่อยาวมาก <laughs> ชื่อยาวเนาะแต่ใดๆเลยอ่ะ ใน trailer นี้คิดว่าน่าจะยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมาก คือหนึ่งเรื่องของคุณแทนคุณเนี่ย เขาดูลึกลับอยู่นะ อาจจะไม่ใช่เพราะว่าถ้าจากไพลอตที่เราได้ดูใช่ไหมคนคนนี้ก็คือจะมีความแบบ มีสองคนมีหรืออะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่า เหมือนบทเพลงเขาจะป่วยใช่ป่ะเรื่องฝันถึงเรื่องเดิมๆอะไรอย่างนี้ซึ่งความฝันของเขาอาจจะเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในอดีตกับแทนคุณจริงๆก็ได้อันนี้ไม่รู้ นะก็เดี๋ยวต้องไปดูแล้วก็จะได้เลยไปพัวพันกับคดีฆ่ายัดหีบ เอ้ยไม่หีบยัดกระเป๋าเดินทางได้ยังไงอะไรอย่างนี้ เนาะก็น่าสนใจทีเดียวนอกจากนั้นก็ยังมีคุณ ตำรวจ แจนเฮเนาะแล้วก็มีพี่บุญด้วยนะครับ เห็นนักแสดง4คนเองอะ ใช่ไหมทุกคน มี เดี๋ยวดูใน list ก็มีอ๋อมีพลอยพัดด้วยพลอยพัดก็คือเล่นเป็นน้องสาวของแทนคุณเนาะ แล้วก็ เท่านี้ก็จะมีน้องเจมมี่มีแล้วก็มีพี่เติ้ลผู้กำกับมาเล่นด้วยมีอาปุปิยมาศมี พี่เกดเนาะ พี่เกดน่าจะมาเล่นเป็น แม่ใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า อาจจะเล่นเป็นแม่ของดูจากชื่อนะ เขารับบทเป็นคีตการใช่ป่ะก็เกี่ยวกับเสียงเพลงน่าจะเป็น แม่ของ บทเพลงหรือเปล่าหรือว่าเป็นคุณหมอคนเมื่อกี้ไม่ใช่ อ่ะก็เดี๋ยวเป็นว่า ไปดูกันแล้วกันนะครับว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงการ สลับซับซ้อนยังไงเนาะก็คือภาพสวยตามแบบฉบับของ Snap เลยเนาะแล้วก็ ถ่ายออกมาน่าดูทีเดียวนะทุกคนก็สำหรับMelody of Secrets นะฮะเราเรียกแค่นี้แล้วกัน นะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะได้ดูกันเลยนะทุกคนเราก็จะออกอากาศทุกคืนวันศุกร์เนาะเวลา 20:30 นนะครับทางช่องวัน31เนาะแล้วก็รับชมย้อนหลังกันได้นะครับตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางวิวนะครับแล้วก็เริ่มตอนแรก5ธันวาคมนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็อีกไม่กี่วัน เนาะ นะครับก็ตั้งตารอกันได้เลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะและเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ